สอนเซ็ตผมให้พองๆแบบนี้ ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นก็ใหญ่ประมาณนี้เลย นี่คือผมก่อนที่ซอนจะเซ็ตเครื่องหนีบหนีบตรงทั้งหัวก่อน จะแบ่งเป็น3 layer นะ layer ที่ 1 แบ่งเป็น layer ที่ 2 นะคะ layer ที่ 2 ก็ยังหนีบตรง ต่อไป layer ที่ 3 ก็ยังหนีบเหมือนเดิมอยู่หน้ามาก็หนีบเหมือนกัน ช่อหน้าก็คือซอนก็จะจับมาแบบนี้ เสียบมันเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็หักข้อมือแบบนี้ แล้วเราก็ดึงขึ้นปื๊ด แล้วเราก็ปัดไปแบบนี้เลยทุกคนปัดไปจนกว่านางจะเย็นตัว ข้างซ้ายกับข้างขวามันก็จะแตกต่างกันแบบนี้แม่ซอนก็จับอย่างนี้เลยสองข้าง แล้วเราก็ดึงขึ้นมาเหมือนเดิม เราก็จะแบบหนีบสองชั้นใกล้ๆโคนผมแบบนี้ แล้วน้องก็จะออกมาอารมณ์แบบนี้ แล้วเราก็หนีบอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราสระผมอะไอตัวหยิกๆของเนี้ยมันก็หายฉันจะทำแค่ช่อหน้าตรงนี้กับช่อหลัง ถ้าสมมติว่าเราไม่สระผมอะมันก็จะอยู่ได้นานมากซอนอะอยากจะให้ข้างบนฟูด้วยซอนก็เลยแบ่งผมอย่างนี้จับผมบางๆนะทุกคนหนีบสองชั้นอีกเหมือนกัน เวลาเราสะบัดผมมันก็จะเห็นแบบหยิกๆเหมือนกันนั่นแหละซอนไม่ได้ใส่ใจไง เพราะว่าซอนมองว่ามันเป็นสไตล์ดูเลยว่ามันต่างกันมากแล้วมันอยู่ยาวอยู่นานมาก ไม่ต้องฉีดสเปรย์เลย ข้างหนึ่งเสร็จมาแล้ว เป็นไงสวยให้เลยถึงความพองยิ่งใหญ่อลังการ